ราศีเมถุนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ดาวพุธผู้ทรงอำนาจ ผู้มีบทบาทควบคุมเรื่องการสื่อสารและปัญญากำลังส่องแสงเจิดจ้าในดวงชะตาของคุณอย่างเข้มข้น การเปิดดวงตาที่สามซึ่งเป็นประตูสู่ปัญญาและสติปัญญาที่ลึกซึ้ง จะช่วยให้คุณสามารถมองเห็นช่องทางใหม่ๆในชีวิต รวมทั้งเรียกโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ดวงเมถุนที่ฉลาด คล่องแคล่ว มีความคิดสร้างสรรค์สูง พร้อมที่จะรับพลังงานจักรวาลที่สำคัญในปีนี้ จึงไม่ควรพลาดที่จะเสริมพลังแห่งปัญญาและโชคลาภด้วยพิธีกรรมแบบไทยโบราณที่เหมาะสมกับธาตุลมของคุณ เดือนนี้ ดาวพุธโคจรมาสถิตในตำแหน่งที่ส่งผลวิเศษต่อความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้า สัญญาณแห่งโอกาสและการเปิดรับสิ่งใหม่ จึงลอยมาแตะใจผู้อ่านทุกคนที่เป็นชาวเมถุน พร้อมกับความรู้สึกที่ว่า นี่คือช่วงเวลาของฉัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมไอเดียดีๆ ที่คุณมียังไม่กลายเป็นจริง หรือเพราะพลังบางอย่างในตัวคุณยังปิดกั้นการมองเห็นถึงความหวังที่แท้จริง หากคุณเกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน บุคลิกเฉพาะตัวของราศีเมถุน เต็มไปด้วยความว่องไว ฉลาด มีทักษะในการสื่อสารและการปรับตัวที่เหนือชั้น คุณคือผู้ที่เดินเร็วกว่าใครในทุกสถานการณ์ แต่บางครั้งก็รู้สึกสับสนกับความคิดที่มากมาย ราวกับพายุลมหนาวในใจ ระลอกดาวพุธในปีนี้จะนำมาเลยช่วงเวลาที่เหมาะกับฝึกสมาธิและเสริมพลังจิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การงานของคุณในปีนี้มีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสพบเจอโอกาสใหม่ๆ ในการเรียนรู้และขยายทัพสินทางปัญญา การเงินจะมีโอกาสเข้ามา โดยเฉพาะจากการสื่อสาร การเจรจา หรือโปรเจกต์ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่ต้องระวังความใจร้อน หรือการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปในช่วงครึ่งปีหลัง ความรักของคุณปีนี้ยังคงสดใส การเปิดใจในเรื่องความสัมพันธ์ จะช่วยให้ได้พบคู่ใหม่ หรือเพิ่มความอบอุ่นในครอบครัว สุขภาพจำเป็นต้องดูแลเรื่องระบบประสาทและการนอนหลับ เพื่อรักษาพลังสมองให้แจ่มใสตลอดปีนี้ ดาวยูเรนัสทำมุมสัมพันธ์กับดาวพุธเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝัน แต่ในเชิงบวกสำหรับผู้ที่พร้อมปรับตัว คุณอาจได้รับโชคลาภแบบไม่รู้ตัวจากการเดินทาง หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ผสมประสานกับภูมิปัญญาโบราณ แต่เมถุนที่รักอย่าลืมว่ากรรมเก่าก็ยังคงส่งผล แม้จะเล็กน้อยก็ตาม การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและทำใจให้สงบ คือบทเรียนสำคัญของคุณในปีนี้ เพื่อช่วยเสริมพลังและเคลียร์จิตใจจากพลังลบ ขอแนะนำพิธีเปิดดวงตาที่สามเสริมพลังสติปัญญาและเรียกโชคลาภแบบไทยโบราณ ที่ผ่านการบอกต่อจากบรรพบุรุษ ซึ่งอบสายไทยและตรงกับธาตุลมของราศีเมถุนที่สุด พิธีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดรับพลังงานสวรรค์ เสริมปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และช่วยเรียกโชคลาภเข้ามาสู่ชีวิตอย่างต่อเนื่อง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมได้แก่ ธูปหอม เก้า ดอก เทียนสีฟ้า สาม เล่ม ดอกบัวสีขาว เก้า ดอก น้ำสะอาดบริสุทธิ์ หนึ่ง แก้ว และรูปพระพิฆเนศขนาดเล็กหนึ่งองค์ เพื่อเคารพเทพเจ้า ผู้ขจัดอุปสรรคและเสริมดวงทางปัญญา วันเวลาที่เหมาะสมคือวันพุธ หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พลังจักรวาลเหมาะกับการเปิดสติปัญญาอย่างสูงสุด ขั้นตอนแรกทำความสะอาดสถานที่จัดพิธีให้บริสุทธิ์ จากนั้นตั้งโต๊ะบูชาเป็นระเบียบ วางพระพิฆเนศตรงกลาง จุดธูปหอมทั้ง เก้า ดอก จัดวางเทียนฟ้าสามเล่ม และดอกบัวสีขาวรอบๆโต๊ะ วางน้ำสะอาดไว้หน้าพระพิฆเนศ กราบไหว้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ และตั้งจิตอธิษฐาน ปิดตาและนั่งสมาธิเป็นเวลา สิบ นาที เพื่อเตรียมตัวรับพลังจากจักรวาล ชูมือจับดอกบัว แล้วสวดคาถาพระพิฆเนศดังนี้ โอม พระพิฆเนศะคตยะนะมะ หนึ่งร้อยแปด จบ เพื่อเปิดดวงตาที่สามและขจัดอุปสรรค ในระหว่างสวดมนต์ให้จินตนาการถึงแสงสีฟ้าที่ส่องสว่างออกมาจากหน้าผาก ขจัดความสับสนและเปิดรับความรู้ใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เป็นเวลาหลังเสร็จพิธี แนะนำให้ตั้งใจจดบันทึกไอเดีย หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายใน เจ็ด วัน เพื่อเก็บพลังงานและความรู้เข้ากับชีวิตประจำวัน ข้อควรระวัง อย่าทำพิธีในที่เสียงดัง หรือขาดสมาธิ หลีกเลี่ยงการทำพิธีในช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์ส่งพลังไม่ดี เช่น ช่วงอาทิตย์อาภัพ หรือดาวพุธถอยหลัง หากเป็นไปได้เลือกทำในตอนเช้า เพื่อรับพลังจากแดดอ่อนๆ ผลที่คาดหวังจากพิธีนี้คือความชัดเจนทางจิตใจที่มากขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ผลิบาน โอกาสและโชคลาภที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ เจ็ด วันแรก จนถึง สามสิบ วันตามลำดับ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในหลายด้านของชีวิตคุณ หลังจากพิธีสำเร็จควรรักษาพลังงานด้วยการทำสมาธิเป็นประจำทุกวัน ใส่เสื้อผ้าสีเหลืองหรือฟ้าเพื่อเสริมโชคลาภ และหมั่นทำบุญถวายเทียนหรือดอกไม้ที่วัดในวันพุธ เพื่อเสริมบารมีตามหลักโหราศาสตร์ไทยอย่างเคร่งครัด พลังจักรวาลจะคอยหนุนให้ชีวิตคุณ เดินทางสู่ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จที่แท้จริงในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ จงมั่นใจว่าอนาคตของราศีเมถุนปีนี้จะสดใส ดวงตาที่สามที่เปิดขึ้น จะเป็นเครื่องนำทางให้คุณเห็นทางลัดสู่ความสำเร็จและความโชคดี อัญเชิญพลังจักรวาลแห่งดวงดาวมาสนับสนุนให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์ทุกวันทุกเวลา ขอให้ชาวเมถุนทุกท่าน โชคดีและพบกับปาฏิหาริย์ของจิตใจที่เปิดกว้างและรับพลังบวกในปีนี้ด้วยเทอญ สาธุ